สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนกหงส์หยกอีกเช่นเคยผมเป็นวันที่สองครับผมหลังจากการออกไข่ผมเราจะพามาชมกันผมว่าน้องนกหงส์หยกออกไข่ไปแล้วกี่ฟองครับผมจากที่ผมดูมาก็จะประมาณสองฟองนะเพราะว่าผมแอบดูมาก่อนแล้วแต่จะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูกันผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยว่าหน้าตาไข่น้องเขาเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยผมเดี๋ยวผมขอมุมกล้องแป๊บนึงครับผม กำลังได้ที่เลยโอเคเนี่ยผมเห็นลูกไข่เขาแล้วผม มีประมาณสองฟองครับผมโอ้โหน้องนกหงส์หยกออกไข่ไวมากนะครับของผม ออกได้สองฟองแล้วผมรู้สึกว่านกหงส์หยกผมจะออกไข่ เป็นวันละฟองเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือ เมื่อวานผมไปดูคือเมื่อวานของการอัดคลิปนะผมไปดูมีหนึ่งฟองพอมาวันต่อมาก็เพิ่มเป็นสองฟองแต่ออกช่วงประมาณเย็นๆนะผมช่วงประมาณ สี่ห้าโมงผมเป็นผมไปดูมีใบที่สองโผล่ออกมาแล้วผมนี่ผมอันนี้เป็นไข่ใบแรกครับผมที่เพิ่งฟักวันแรกผมมีหนึ่งฟองครับผม และล่าสุดครับผมน้องหงส์หยกก็ตั้งครรภ์อีกแล้วผมมีไข่รู้สึกว่าจะมีฟองที่สามอีกนะครับผมแต่ ผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะเพราะว่าฟองที่สามนี่น้องเขาไม่วางไข่นะครับคือ มันเป็นแบบเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูอยู่เดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ให้ดูในนี้แล้วครับผมคือไข่เขาแบบอยู่ที่อ่า อะไรเขาวะตรงที่เขาจะวางไข่นะผมตรงก้นเขา มันมีไข่ออกมาแต่เขาไม่ยอมเข้ารังครับผมเขาไม่ยอมเข้าไปวางไข่ครับผมและวันต่อมาผมมาดูตอนเช้าผมไข่น้องก็ทิ้งอยู่ด้านใต้กรงเลยผมไข่แตกด้วยผมแต่แตกไม่มากผมเป็นรอยบุบเล็กน้อยๆผมเดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ชมกันก็แล้วกันนะผมคือผมก็ตกใจมากนะครับวันที่ผมเห็นผมก็เอ่อเอามือเข้าไปล้วงไข่ของน้องเขาแล้วก็เอาไว้ไว้ใส่ไว้ในรังให้เขาเหมือนเดิมครับผมแต่พอมาดูวันถัดมาผมน้องเขาก็เขี่ยไข่ทิ้งออกมาเหมือนเดิมครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า น้องเขาต้องการไข่แค่สองฟองสองใบหรือเปล่าหรือเขาเพียงพอแค่นี้แล้วเขาจะไม่วางไข่ต่อไปอีกแล้วจะเอาแค่สองฟองอะไรหรือเปล่าผมใครรู้เกี่ยวข้อมูลพวกนี้ก็คอมเมนต์แนะนำบอกผมมาได้นะผมก็เพิ่งมือใหม่ผมยังไม่รู้อะไรผมเพราะว่าผมลองเอาไข่เข้าไปให้เข้าใหม่แล้วเขาก็เขี่ยทิ้งออกมาเหมือนเดิมครับผมผมมาดูวันถัดมาก็ทิ้งออกมานอกกรงผมนึกว่าเป็นไข่ใบใหม่ที่เขาออกมาใหม่และ ทิ้งออกมานอกกรงอีกอะไรประมาณนี้เนาะผมก็เข้าไปดูในรังก็มีแค่สองฟองแสดงว่าฟองนี้เป็นฟองเดิมฟองที่สามที่เขาเขี่ยทิ้งมาครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายให้ดูกันก็แล้วกันช่วงนี้นกน้องนกเขาก็ตกใจเล็กน้อยผม ก็ยังเข้าใกล้ไม่ค่อยได้ครับผมเพราะว่าน้องนกผมไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่กับผมเนาะนี่ผมน้องนกก็น่ารักนิดนึงครับผมโอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกำลังใจให้ผมเช่นเคยผมเดี๋ยวผมหาโอกาสแล้วก็ถ่ายตอนที่น้องเขา อ่ามีไข่คาอยู่ที่ตูดเขามาให้ดูครับผมนี่ผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่ผมวันที่สามครับผมที่เขา อ่ามีไข่ใบที่สามนะผมน้องนกหงส์หยกผมมีไข่หนึ่งใบต่อหนึ่งวันเลยนะผมคือตามที่ผมไปศึกษาข้อมูลเขาบอกว่าจะออกไข่วันเว้นวันนี่ผมเห็นไหมตรงก้นเขาแดงๆครับผมนี่ผมไข่น้องเขาจะเป็นประมาณนี้ผมน้องเขาไม่ยอมเข้ารังไปอ่าไปเอาไข่ออกไปฟักไข่อะไรประมาณนี้นะเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เนี่ยผมจนไข่เขาจะทะลุออกมาแล้วนะครับเขายังไม่ยอมเข้ารังนะผมเขาออกมาอยู่นอกรังแบบนี้ทั้งวันเลยนะผมจนไข่เขาหลุดออกมาเลยนะผมผมก็ตกใจเหมือนกันผมว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเขาตกใจอะไรหรือเปล่าหรือเขาจะเลิกวางไข่ไว้เพียงแค่นี้ก็ไม่รู้ครับผมนี่ผมพอมาวันถัดมาครับผมผมเห็นไข่น้องนกทิ้งอยู่แบบนี้เลยผมนอกกรงเลยผม เป็นไข่ที่มีรอยแตกเล็กน้อยครับผมก็ทิ้งอยู่แบบนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยผมสำหรับคลิปนี้ลาไว้เพียงแค่นี้ผมขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม